สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอตุ้ยชวนคุยชวนทำแล้วครับ ครับวันนี้พามาเบิ่งเขาพนมรุ้งครับผม อีกสถานที่หนึ่งของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ที่เป็นหน้าเป็นตาของจังหวัดและของประเทศไทยนะครับอันนี้ก็เป็นเสาโคมไฟครับ เวลาขึ้นเขาพนมรุ้งลงเขาพนมรุ้งนะครับ จะมีการจัดงานนะครับพี่น้อง ครับพี่น้องผมจะพาไปเบิ่งอันนึงนะครับ บางคนบ่ฮู้ว่ามีรูปหยังจารึกไว้ส่วนมากพี่น้องสิไปแล้วสิขึ้นไปเบิ่งเขาพนมรุ้งเลยนะครับ แต่ว่าผมเป็นคนบุรีรัมย์ เป็นคนจอกหลอกหน่อยนึงครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งรูปนะครับผม นี่ครับพี่น้อง สมัยตะกี้ผู้เฒ่า หรือคนยุคก่อนก็มีเฮ็ดเขียนจารึกไว้นะครับผม อันนี้เป็นรูปกระต่ายกับรูปคนครับ อันนี้อีกรูปหนึ่งครับพี่น้องเบิ่งดีๆครับ คือมีหญิงกับผู้ชายป่ะครับพี่น้องบ่ได้จังให้เด้อครับนี่อีหลีครับนี่รูปอยู่เขาพนมรุ้งครับ อยู่บันไดครับผมอ่าอยู่ประมาณนี้เด้อครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากเบิ่งอยากเห็นนะครับ มาดูได้นะครับ อยู่ข้างล่าง อันนี้ว่าเป็นภาพเขียนไม่ได้ครับ ภาพเก่าของคนสมัยโบราณครับพี่น้อง ครับผมมาเบิ่งเอาครับอยู่ใต้นี้ครับผมพอสมควรครับพี่น้องผ่านไปผ่านมากับมาแวะมาชมมาเที่ยวได้ครับผม เป็นอันหนึ่งของจังหวัดบุรีรัมย์ที่ภาคภูมิใจครับพี่น้อง เสียงหันใจนี่ว่าเป็นเสียงครับ เสียงเศร้าครับพี่น้องอันนี้ยังมาสูงบันไดครับผม ไปเลยครับ
สะพานน่ะ ราวสะพานเป็นลำตัวพญา
ประตู เจ็ดช่องครับพี่น้อง เวลาพระอาทิตย์ขึ้น พร้อมกันก็คือประมาณเดือนเมษาครับ ถ้าลงก็อยู่ประมาณวันที่ เดือนตุลาครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นตัวโคนิครับเพื่อนๆ เป็นพาพาหนะนะครับในการ เดินทางของพระศิวะนะครับ คือเขาพนมรุ้งเขาปราสาทหินเมืองต่ำจะเป็นเกี่ยวกับศาสนาฮินดูครับเพื่อนๆ นี่ข้างนอกครับ ตรงนี้เป็นแท่นบูชา พระศิวะครับผม โอมนะโม นะมัสศิวะยะ โอมนะโมนะมัสศิยวะ ยะ โอมนะมัสศิวะยะ สามจบครับเพื่อนๆ ชาวบ้านเขาจะมาขอพรนะครับผม ประตูทั้งหมดเจ็ดบานครับพี่น้อง เวลาแสงสว่างพระอาทิตย์ตกหรือพระอาทิตย์ขึ้นจะทะลุกันเลยนะครับ ทั้งเจ็ดบาน เป็นความมหัศจรรย์ของ เขาพระวิหาร เขาพนมรุ้งครับพี่น้อง ไปทางทิศตะวันออกครับ ทางนี้ทิศตะวันออก ส่วนทางนี้ทิศตะวันตกครับพี่น้อง รอบข้างครับพี่น้อง อ่า ความมหัศจรรย์ของ คนยุคโบราณครับพี่น้อง ที่บ่มีเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรนะครับ สามารถ เอาหินมา เรียงรายกันให้เป็น อ่า สิ่งปลูกสร้างนะครับ โดยที่ ให้ลูกให้หลานเห็น เป็นเรื่องมหัศจรรย์อีกอย่างหนึ่งครับพี่น้อง พื้นที่เขาจะเอาหิน ปู ถ้าบ้านเราเป็นกระเบื้องนะครับ แต่ว่าเพิ่นยุคก่อนใช้หิน ปูทางเดินเลยนะครับ เป็นก้อน หาความสูงของกำแพงครับ เบิ่ง พี่น้องเด็กๆน้อยมาเดินครับประมาณนี้ครับ แต่ว่าความสูงสูงหลายครับพี่น้อง นี่แดนทางทิศตะวันตกครับ ทิศตะวันตก ทีนี้ทางทิศตะวันตกครับพี่น้องพามาเบิ่งอีกครั้ง อ่าถ้าพี่น้องจะมาเบิ่งถ้าบ่อยากขึ้นบันไดก็ขับรถมาเรื่อยทางทิศตะวันตกนะครับสิมีลานจอดรถอยู่นะครับบ่ต้อง บ่ต้องเดินขึ้นนะครับบันไดสูงครับ ถ้าพา อ่าผู้สูงอายุมานะครับ ให้มาทางทิศตะวันตกเลยนะครับ บ่ต้องเดินขึ้นสูงนะครับ พี่น้อง ครับนี่คือประตูสุดท้ายนะครับทางทิศตะวันตก อ่าในวันที่ เจ็ดตุลาครับใกล้จะถึงนี้นะครับถ้าพี่น้องอยากมาเบิ่งพระอาทิตย์ตกนะครับ มาวันที่เจ็ดตุลาจะถึงนี้นะครับเดือนหน้า มาดูได้นะครับ นี่ผมถ่ายทางทิศตะวันตกครับพี่น้อง นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆทางทิศตะวันตกนะครับเราต้องไปยืนอยู่ทางทิศตะวันออกนะครับเบิ่ง รูปพระอาทิตย์ตกนะครับอันนี้ผมยืนอยู่ทางทิศตะวันตกนะครับพี่น้อง ถ้าทางทิศตะวันออก นะครับเราต้องมาอยู่ทางทิศตะวันตกนะครับดูพระอาทิตย์ขึ้น พระอาทิตย์ขึ้นจะขึ้นในเดือน เดือนประมาณเดือนเมษาครับวันที่ห้าเมษาจำไว้เลยครับพี่น้องห้าเมษา แต่มันมันจะมีสองเดือนครับ ถ้าพระอาทิตย์ตกมาวันที่เจ็ดตุลานะครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้ตุ้ยชวนคุยชวนทำนะครับผมสวัสดีครับ
ถ่ายตอนเลยแม่ดู ที่กลางๆ เห็นวิวข้างหลังนู่นเลยแม่เรามาเนาะ เออสวยสวย เออ ออกมาสวยมากเลย